สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นคุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้เปิดรายชื่อครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปี 2564 สุดยอดครู 11 ประเทศในอาเซียนและติมอร์เลสเต นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในงานแถลงข่าวครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปี 2564 บทบาทความเป็นครูในยุคโควิด -19 โดยมีดร.กฤษณพงศ์กีรติกรประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วม รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นรางวัลเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และมีคุณประโยชน์ต่อการศึกษาในประเทศอาเซียนและติมอร์เลสเตรวม 11 ประเทศ ประเทศละ 1 รางวัลจัดขึ้นทุก 2 ปีเพื่อถวายเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเจ้าฟ้านักการศึกษา สำหรับครูผู้ที่ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจะได้รับพระราชทานรางวัลประกอบด้วยเหรียญรางวัลประกาศนียบัตรโล่เข็มเชิดชูเกียรติทองคำและเงินรางวัลรางวัลละ 10,000 เหรียญสหรัฐโดยมีกำหนดพิธีพระราชทานรางวัลในวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ซึ่งครูผู้ที่ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปี 2564 มีดังนี้ 1. บรูไนดารุสลาม เปอร์งีรันฮาจีโมฮัมหมัดวาฮับบิน เปอร์งีรันฮาจีอับดุลละสอนวิชาศิลปะการประกอบอาหาร 2. กัมพูชา นายชอนดารี สอนระดับประถมศึกษา 3. อินโดนีเซีย นางสาวคอรียะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ 4. สปป.ลาว นางสาวเพชรคูณประเสริฐ สอนวิชาฟิสิกส์และพัฒนาหลักสูตรการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 5. มาเลเซีย นายโนฮาอิมี อับดุลมูตาลิบ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ 6. เมียนมา นายจอซินออง ครูผู้ช่วยสอนอาวุโส และสอนภาษาอังกฤษ 7. ฟิลิปปินส์ นายมาเซโลทีโอทินเควส หัวหน้าครูในระดับพื้นที่ 5 ผู้ประสานงานเก็บรวบรวมเอกสาร คลังข้อมูลชนพื้นเมือง 8. สิงคโปร์ นายหยกจูนเม้ง สอนภาษาอังกฤษบูรณาการการคิดและวิเคราะห์การใช้ coding 9. ติมอร์เลสเต นายวีเซนเต มากันดาซินวา สอนภาษาอังกฤษ โปรตุเกส พัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน การกีฬาในโรงเรียน 10. เวียดนาม นางสาวฮาฮันเฟือง สอนวิชาภาษาอังกฤษ พัฒนาการเรียนการสอนแบบห้องเรียนไร้พรมแดน ให้กับนักเรียนบนพื้นที่สูงและเด็กชนเผ่า 11. ประเทศไทยค่ะ นางสาวประทินเลี่ยนจำรูน สอนวิชาการตลาดและเศรษฐศาสตร์ระดับปวช นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีการมอบรางวัลคุณากรปี 2564 จำนวน 3 ราย คือ 1. นางสาวกล่อมจิตดอนพิรม โรงเรียนกมลลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ 2. นางสาวสุมิตรากลิ่นบุปผา โรงเรียนบ้านหนองแดน สาขาบ้านลกโคะ จังหวัดกำแพงเพชร 3. นายสิทธิชัยจันคลาย โรงเรียนบ้านไทยสามัคคีจังหวัดสระแก้ว ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวแสดงความยินดีกับครูที่ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีทุกท่าน รวมไปถึงครูรางวัลคุณากรทั้ง 3 ท่านค่ะ ซึ่งบทบาทของความเป็นครูในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังระบาดระลอกที่ 3 เป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างยิ่ง จึงขอฝากแนวคิดเรื่องของการจัดการศึกษาภายใต้หลักความปลอดภัยของครูในยุคโควิด -19 ไว้ 4 ประการ คือ 1. ครูจะต้องหมั่นสำรวจความพร้อมของผู้เรียนเพื่อวัด Learning Loss และดำเนินการเติมเต็มช่องว่างการเรียนรู้ที่หายไป ไม่ว่ารูปแบบใดๆที่เป็นการเพิ่มเติมการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. การหมั่นสำรวจสุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียนและเพื่อนครูด้วยกัน 3. การติดตามข้อมูลผลกระทบทางเศรษฐกิจเพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับมือ 4. การให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในชีวิตและการเดินทาง เพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อความปลอดภัยจากการระบาดของเชื้อ และเพื่อให้โรงเรียนได้เรียนรู้ข้อมูลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อออกแบบแนวทางการแก้ปัญหาได้ตรงจุด ทั้ง 4 ประการนี้จะเกิดขึ้นได้ โรงเรียนจะต้องมีอิสรภาพในการบริหารจัดการภายในโรงเรียน เพื่อออกแบบการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นตามบริบทของสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยทำให้เรามีแบบอย่างครูที่ได้สร้างคุณูปการดังกล่าว ท่านเหล่านี้นะคะคือผู้ที่ มีส่วนในการส่งเสริมคุณค่าของวิชาชีพครูให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคม ในฐานะวิชาชีพชั้นสูงอย่างแท้จริงค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณครูประทินเหรียญจำเริญนะคะคุณครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประเทศไทยปี 2564 ครูผู้สอนวิชาการตลาดและเศรษฐศาสตร์ระดับปวช เทคนิค วิทยาลัยเทคนิคพังงา และครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีอีก 10 ประเทศ ในอาเซียนและติมอร์เลสเต รวมถึงคุณครูรางวัลคุณาปการทั้ง 3 ท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูกล่อมจิตดอนพิรมนะคะ จากโรงเรียนกมลาไสยคุณครูสุมิตรากินบุภานะคะ จากโรงเรียนหนองแดนนะคะ จังหวัดเพชรบุรีกำแพงเพชร และคุณครูสิทธิชัยจันคลาย โรงเรียนบ้านไทยสามัคคีจังหวัดสระแก้ว ฉันก็อยากจะฝากแนวคิดในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ตลอดจน ความเป็นห่วงใยนะคะ ในเรื่องของ อยู่ 4 ประการนะคะ ก็คืออยากให้คุณครูเนี่ยได้หมั่นสำรวจในเรื่องของความพร้อมของผู้เรียนนะคะ เพื่อ วัดในเรื่องของ learning loss แล้วก็ดำเนินเติมเต็มช่องว่างการเรียนรู้ที่หายไป ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดๆ ก็เป็นการเพิ่มเติมการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ อันที่2ก็คือให้ หมั่นตรวจสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพกายและจิตใจนะคะ ก็สำคัญของผู้เรียนและเพื่อนๆครูด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กับสถานการณ์ที่อาจจะไม่เป็นปกติเช่นนี้ ที่3ก็คือในเรื่องของการติดตามข้อมูลผลกระทบนะคะ ในเรื่องของ เศรษฐกิจในเรื่องของชุมชน เพื่อที่จะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะยังมีความผันผวน อันสุดท้ายก็คือให้ความสำคัญกับ คุณครูกับบุคลากรแล้วก็นักเรียนนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็การเดินทาง เพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อความปลอดภัยและในเรื่องของการระบาดของเชื้อ เพื่อให้โรงเรียนรู้ข้อมูลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะออกแบบแนวการแก้ปัญหาให้ได้ตรงจุด ทั้ง 4 ประการนี้ก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ โรงเรียนก็ต้องมีอิสรภาพในการบริหารจัดการภายในโรงเรียน เพื่อออกแบบการเรียนการรู้ที่มีความยืดหยุ่น และก็เป็นไปตามบริบทของพื้นที่ค่ะ